ครับ ทบทวนใหม่
เราไม่เอาอีกแล้ว
นะ มินไอมินไอนะครับ น้องมินน้องไอน้องโมแล้วก็ไข่มุกนะครับ น้องมุกนะ <coughs> verb to be ครับทบทวนใหม่ verb to be ในภาษาอังกฤษมีกี่ตัวครับ
สามค่ะ
verb to be ได้แก่อะไรบ้างครับ
Is am are
is am are นะครับ Is am are นะครับ ใช้กับประธานสรรพนามในภาษาอังกฤษนะครับ subject pronoun นะครับ ถ้าเป็น subject นะ I we you they he she now it โอเคครับ I ใช้กับอะไรครับ verb to be
Am
Am
I am นะครับ I am we
We
R
are.
we are นะครับถูกต้อง you
R
You are.
you are นะครับ they
R
They are.
they are นะครับ he
He is.
he is she
She is.
it
Is
Is.
is verb to be is am are แปลว่าอะไรครับคำแปลของมัน
เป็นอยู่
เป็นอยู่คือ
เป็นนะครับ อยู่ คือนะครับ ถ้าเป็นกริยาจริงให้แปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ เป็นอยู่คือนะ ทีนี้ is am are เป็นอยู่คือนี่คือรูปของปัจจุบันนะครับ เป็นปัจจุบันนะ ถ้าอดีตของ verb to be ได้แก่อะไรครับ verb to be อดีตครับ
Were
was
Was
กับ were นะครับ was กับ were สองตัวนะครับ <coughs> ปัจจุบัน is am are นะครับ เป็นอยู่คือ ถ้าเป็นอดีตนะครับ I ใช้คู่กับ
Was
was ถูกต้องครับ was นะครับ we
Were
เอาถามน้องเอาน้องไอซ์ก่อนนะครับ we we ครับน้องไอซ์
We were ค่ะ
we were ถูกต้องครับ we were
ชิดะ
น้องนโม you
Were
you were ถูกต้องครับ they น้องไข่มุกครับ they
Were
they were ถูกต้องครับ they were นะครับน้องมีน he
Was
he was ถูกต้องครับเก่งมากครับ she น้องโอเค was ทุกคนเลยนะครับพร้อมกันเลยนะครับ it
Was
Was
it was ถูกต้องครับโอเคถูกต้องครับ verb to be นะครับ นี่คือมีอดีตและปัจจุบันนะครับเนาะอดีตปัจจุบันก่อน เดี๋ยวเราไปที่ verb to do ก่อนนะครับ verb to do นะครับต่อไป verb to do Verb to do ครับ Verb to do เดี๋ยวนะพี่ช่วยลบก่อนเดี๋ยวมันจะรู้สึกมันจะต่ำไปนะ ขอสูงขึ้นนิดนึงนะครับ นิดนึงโอเค Verb to do นะครับ Verb to do นะครับ แปลว่าอะไรเอ่ยถ้าแปลจริงแปลจริงแปลว่าอะไรครับ do แปลว่าอะไรครับ do ทำทำนะครับแปลว่าทำนะครับ มีทั้งหมดกี่ตัวครับ verb to do ปัจจุบันครับ
Do กับ Does
ตัว
สองตัวนะครับ มี do นะครับ do กับ
Does
does นะครับ โอเค does นะแปลว่าทำนะครับ ถ้าเราจะมาประกอบกับสรรพนามนะครับที่เป็นบุคคลนะ I นะครับ ถ้าเป็น subject เป็นประธานนะครับ subject นะ subject เป็นประธานนะครับ I we you they he she it นะครับ I verb to do คู่กับอะไรครับ
ดู
I do ถูกต้องครับ I do นะน้องมิน we
Does ค่ะ
we อะไรนะ
ดู ดู
we do ครับถูกต้องครับ we do ครับ we do you
You do ค่ะ
you do ครับถูกต้องครับน้องนโม they they do นะครับ they do น้องไข่มุก he
Does
he does ถูกต้องครับ น้องไอซ์ she
Does ค่ะ
he does ครับ It it does โอเคนะครับทีนี้อันนี้คือสรรพนามนะครับเป็นสรรพนามที่ถ้าหากว่าเป็นชื่อคนนะครับลืมไปนะชื่อคนนะครับ ถ้าชื่อคนคนเดียวนะครับทบทวนนิดหนึ่งครับ ถ้าชื่อคนคนเดียว do กับ does ใช้อะไรครับ
ดู
นะ
ดูค่ะ
น้องมีนใช้อะไร
ดู
ใช้ do
ดูค่ะ
do น้องไข่มุกครับ
Does
does ถูกต้องครับเก่งมากครับ does ถ้าสิ่งเดียวใช้ does นะครับคนเดียวใช้ does ครับ ถ้าสองคนใช้อะไรเอ่ย
ดูค่ะ
Mary and Sam สองคนใช้ do จำไว้นะครับ ใช้ do เนาะนะครับ ใช้ do เหมือนกัน อันนี้คือปัจจุบันนะครับ เป็นปัจจุบันใช้ do กับ does ถ้าเป็นอดีตคืออะไรเอ่ย อดีตของ do มีไหมครับ อดีตของ do คืออะไรครับ
อืม
Did ตัวเดียวถูกต้องครับ Did ครับ did ประธานทุกตัวนะครับ I we you they he she it ใช้ did หมดเลยนะครับ ทุกตัวนะ ใช้ did หมดเลยนะครับทุกตัวนะครับ did Mary and Sam ใช้อะไรครับ ใช้ did Mary คนเดียวใช้ did เหมือนกันนะครับ โอเคผ่านนะครับ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับทบทวนนิดนึง ทีนี้ verb to be do แล้วเป็น have ครับต่อไป verb to have verb to have นะครับ verb to have มีกี่ตัวครับ มี2ตัวได้แก่
Have กับ
Has.
โอเค have กับ has นะครับ have กับ has ถูกต้องครับ ถ้าเป็นกริยาจริงให้แปลว่า อะไรเอ่ยกริยาจริงแปลว่า
มี
มีถูกต้องครับ มีนะครับ มีกับ
กิน
รับประทานนะครับกินก็ได้นะ รับประทาน หรือกินก็ได้ครับแล้วแต่นะได้สะดวกทำอะไรก็ได้นะต่อไปครับ I verb to have ใช้อะไรครับ
Have.
น้องมุกก่อน
I have.
I have ถูกต้องครับ น้องมิน we
Have.
have ครับ น้องโม
Have.
โม have นะครับ โอเค น้องไอ
Have ค่ะ
อะไรนะ
Have.
have หรือ has
Have ค่ะ
have โอเคครับ have ออกเสียงใหม่ครับ have
Have.
โอเค have โอเคครับ ต่อไปที่น้องมุกครับ
Have.
has ใช่ไหมโอเค has has ตัวไหนครับตัวนี้ใช่ไหม โอเคนะ has นะครับถูกต้องครับ น้องนโมที่
Have.
has โอเค น้องมิน it has ครับ it has ถ้าเป็นชื่อคนเดียวเหรอครับ คนเดียวเหมือนเดิมเลย Mary Mary
Have.
Have.
has ถูกต้องครับ has สองคน Mary and Sam สองคนใช้อะไรครับ
Have. Have.
have ถูกต้องครับ have ครับ เป็นได้ทั้งกริยาช่วยและกริยาจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องของการใช้กริยาช่วยในอนาคตนะครับ ตอนนี้ให้รู้ว่า to be ก่อน verb to have ของมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็หลักการใช้ ต่อไปจะมีใช้เรื่องในประกอบเรื่อง tense ในอนาคตนะจะมี tense ประกอบ เราค่อยไปเรียนรู้เรื่องของความละเอียดตรงนั้นนะครับ